อาบน้ำมา
อาบน้ำมาใช่ไหมเนี่ย
อาบน้ำมันอ้วนเลยอ่ะ
ชิค ทำไมไทเกอร์อ้วนขึ้น
กินเยอะ
ฮะโอ้ไม่ไปหากันเลยไม่ไปหากันเลย ไม่ไปหากันเลยนะ ไปเข้าบ้านไปลูกปะเข้าบ้านปะ
อย่างนี้แหละบ้านมันอย่างนี้ เนี่ยโอ้
ชิคเก้นคุยชิคเก้นคุยด้วย
อืมอุ้ยเหรอ อุ้ยเหรอ
ไหนดูซิไม่ไปหากันเลยอ่ะไม่ไปหากันเลยอ่ะ
ไปไม่ได้
เหรอโดนสิทธิ์ไล่เหรอโอ
เหรอ้ฟ้องด้วยใช่ไหม
เหรอโดนไล่เหรอชิคเก้นโดนไล่เหรอ
ฮะเกอร์
แล้วไทเกอร์ไม่เจอเลยอ่ะ
เกอร์ติดหญิงที่นี่ป่ะเนี่ยฮะ เกอร์ติดหญิงอยู่ที่นี่เปล่า
เอาขึ้นรถป่ะขึ้นรถป่ะ ไปด้วยกันป่ะ ไปด้วยกันป่ะ ไปแล้วไปแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว อ่ะไปแล้วนะกลับแล้วนะกลับแล้วนะ กลับแล้วนะกลับแล้วนะไปหากันที่บ้านบ้างนะไปหาบ้างนะไปหาบ้างนะ นะ นะไปหาบ้างนะรู้เปล่าอ๋อโดมใหญ่นะนี่ซื้อของมาให้น้อง แม่ซื้อของมาให้น้อง อ่ะไปแล้วนะนะไปหาบ้างนะ ไอเกอร์ไอเกอร์ อ่ะเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป <laughs>
ทันดิ
คันคันอาบน้ำเสร็จคันเลย ไปแล้วนะไปแล้วนะ เฮ้ยมันตามมา <laughs> เฮ้ยมันตามมา <laughs>